อู้ สุดยอดเลยจ้ะพวก
งามเลย
นี่แบบนี้มาพักเลยเด้อ พี่น้อง มันก็ได้มีสัตว์ประหลาดไหม
อ่า
มาเอาปลาไปมกพี่น้องจ้า
อืม
นะ บาทสองนี่นี่
นะอืม สวัสดีครับกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง พาพี่น้องมายามโต่งเด้อวันนี้เด้อ ได้เข้าสู่ฤดูยามโต่งแล้วเอ็ดเรียบร้อยเลย
ไม่มีอย่างดอกฝน
เมื่อวานนี่ฝน
แห้งขนาดเมื่อวานนี้
ฝนช่วงบ่ายสอง จนค่ำมัดแล้วก็เมื่อคืนนี้อีก
ใช่
นี่ พอดีบอกเคนสติ๊กเอาโต่งมาลงแล้วพอดีเลยมาลุ้นกันจะมีปลาอย่างไรเฮาคลิปแรกของปีมายามนาโคกก่อนเดี๋ยวค่อยไปยามนาบ้าน
เดี๋ยวที่ได้รู้
แต่ที่แน่ๆบอกเคนว่าขี้เหยื่อ
เหงื่อมัน
หรือเศษใบไม้ลายขนาดขนาดมาเมื่อวานสติ๊กเคลียร์ไว้เลยเด้หน้าหน้าตรงค่ะคือกวาดเศษใบบงใบไม้ออก ให้มันไหลไปน้ำน้ำเลยแต่กะเนาะมันก็มาใหม่คือเก่า อ่ะ ปาดมันอย่างไรนะตรงแทบแตก ขี้เหยื่อบ่บ่เคน
เหงื่อ
มีปลาอยู่บ่ ปลาเล็กปลาน้อยมีอยู่บ่ เป็ดเฮาจะได้กินลูกปลาแล้วบัดนี้บ่แม่นลูกปลาปลาน้อย โอ้เห็ดปลาแล่นอยู่จ้ะนี่ดิ
เล็ก
อ่ะเดี๋ยวเคลียร์เบิ่งก่อนจ้ะ ว่ามันมีแต่ขี้เหงื่อบ่หรือมันมีปลาเนี่ยคือตอนนี้บ่เห็นอย่างเลยเห็นแต่แบบนี้แหละนี่มาเบิ่งกันใกล้ๆพี่น้องโอเคแบบอุ้ยโอเคสัตว์ประหลาดตัวเบลเลอร์เลยอีปิ้ง
มา
เออ <laughs> สติ๊กเห็นแล้วเฮาคู่มือนี่
ไม่ค่อยคีบมันเนาะ
ไอ ปลามันลงแต่เมื่อคืนบอกเคนว่า
มันลง
ถมทับถมจบขี้เหงื่อเนี่ยบางตัวก็ตายเลยก็มีแต่ลงใหม่ก็มีจากสดๆนี่ดิ
นี่ นี่ดิ
สิเด้
เห็นไหมดิ
เห็น โอ้เออแม่ตักเอาก่อนแบบนี้ค่ะพอดีพอดีพอดี
นี่ นี่เราต้องแยกขี้เหงื่อก่อนนะ
อืม เอาตักใส่ถุงถุงแยกนะบอกเคนปลานี่เนาะ
นี่
ส่วนไอ้ที่เป็นเศษขี้เหงื่อแบบนี้เขาเสียมือให้เป็ดเอาใส่คุใส่ถังมือเนาะ
<laughs>
เออปลาปลากำลังลงเลยจ้ะนี่ดิ
ปลากำลังลงอยู่ไหลลงอยู่ฮะเราต้องเคลียร์ขี้เหงื่อออกก่อน
อืม อืม แม่นกับ อีปิงตัวบักใหญ่เลยเห็นแล้วเด้อเดี๋ยวสติ๊กไปเอาแนวมาใส่ปลาก่อน
มามา
เคลียร์ขี้เหงื่อเรียบร้อยแล้วจ้ะ ไล่ปลาลงมาบัดนี้ โอ้โหอยู่เทิงผมบอกเคน
อืมปลา
ป้า <coughs> บอกเคนต้องลุยน้ำมายกฝั่งแถวติ๊กผี
ยกฝั่งพุ้น
อืม มีจับปลาพุ่นนะ น้องเห็นบ่ ได้เล็กๆอยู่นี่ ปลาเพิ่มลง โอ้มีแดดแบบนี้แห้งลงเด้อปลา
เอ๊ะ
แดดแบบนี้แห้งลงวะ
อืม เราต้องมาบอก
เอามาเคลียร์ขี้เหงื่อไว้สวยๆให้จังมาใหม่เนาะ
แม่
นี่เมื่อกี้นี้เลือกเอาน้ำเสร็จ ขี้เหงื่อได้พอมุกพอแกงเลย นี่จ้ะจะเอามือให้เป็ดเด้ออันนี้เดี๋ยวค่อยเอาใส่ถังมันจะมีพวกปลาเล็กปลาน้อยที่มันตายนี่ดินี่ เอามือให้เป็ดกิน สัตว์ประหลาดอีปิงตัวบางใหญ่เอาออกแล้วจ้ะ ได้แน่
ได้ได้
ยกเออ เดี๋ยวค่อยไล่มาแบบนี้ ค่อยไล่มาค่อยไล่มา กำลังจับปลาดึก เห็นปะ
ไปอยู่บ่ละไปไหนเนาะ
ไปไป ยกปลานี่บ่ไปบ่มากับบ่แม่นละ คลิปแรกของปี พายามโต่ง
เดินเดินไปที่ห้อง
ได้บะ ชุบคือหันจักหน่อยลำบากจักหน่อย
อืม เขียนจับให้ดู หลายชั้นแล้ว
ปีนี้ด่างเฮามันใหญ่ ด่างที่เอามาอุ้ยเต็มเลยจ้า ปาด โอ้โอ้คือปล่อยบ่เก็ต
เนาะ ใส่เส้นเดียว ใส่เส้นเดียวจะได้ตักง่ายๆ
อืม
เอ๋ออกไปแล้ว แล้ว
รวมกันละมารวมกันละ
ปล่อยเลยสติ๊กให้
ปล่อยเลยบะ
เออ เห็นไหมมันจะอยู่ขึ้นเลย
เดี๋ยวมันจะเล่นไปพี่เดี๋ยว เห็นนะ โอ้โหพี่น้องปลาสดๆเลย ปลา ขาตักเธอเดียว ได้บ่สติ๊กตักเลยบ่
อืมเอาไปถึงนี้หมดแล้ว
ค่อยๆตักเอาเนาะ
เดี๋ยวหมดแล้ว
แต่ว่าบ่มีขี้เหงื่อดอกเพราะว่าเขาเคลียร์หมดเลย
มีขี้เหงื่อเลยดิ เห็นไหมฮะ
ยกขึ้นยกขึ้น โอ้ สุดยอดเลยจ้ะผู้
งามอยู่
นี่แบบนี้มาตักเลยเด้อ พี่น้อง มันก็ได้มีสักกะหลาดไหม
โอ้นี่ดอก
ถ้ามีจะได้คีบออก
น้ำไหล
อู้ยบอกเคนเลยเขาสีใส่นี่ได้บ่บัดนี้ เอ๊
ครับ
มาเอาปลาไปมกพี่น้องจ้า น้ำมาเราก็ได้กินปลา
อืม หมดแล้วได้หมดแล้ว อืม
นะ สองนี่นี่
นะอืม
ปลาโอ้ยต้อยบ่มีเศษขี้เหงื่อเลย มาอีกบาทหนึ่งก็ จักบาทก็ อืมปลาอีดพี่น้องเห็นบ่ ปลาอีด ปลาที่ไหนเลยบอกเป็นเลย มุกแซบแซบเอ็ดปลาจ่อมก็แซบปลาอีดโอ้ยันเอ็ดปลาจ่อมให้ปลาตุนเอามือใต้อยู่เบิ่งวะ โอ้เห็นปะ
อืมเดี๋ยวมันบ่หมดเลย
ยังบ่
มันรอด มันรอดตะกร้า
อืมมันรอดตะกร้าบอกเค
อือฮึ
มันต้องเฝ้าเท ตะกร้าห้องหูมันเยย ลงมาลงมา
อืม
เอ๊ะเอาขี้เหงื่อ ไล่มาใหม่ก็
อ่ะเนี่ยกันเนี่ย
ดิ พี่น้องอีกครึ่งถังเลย ยังนาบ้านอีกปลากำลังลงเลยนี่ค่ะ
ความสะอาดครับ
เหมาะเจาะเลยเพิ่งเอามาใส่เมื่อวานนี่ดางจ้ะปลาลงพอดี น้ำมาพอดีฝนแห้งๆโค้งฮะเฮาเอ็ด ไว้แต่นานแล้วจ้ะเฮาเท่าแต่เอาดางเขียวนี่มาใส่ หน้าบ้านก็เพิ่งใส่คือกันน้องบอกเคนเนาะ
อืม
โค้งเอ็ดไว้แต่นานแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งหน้าบ้านแบบนี้ค่ะ
มาเอามาตักเดี๋ยวโอเคเอาขี้เหนียวออก
ยังอีกบ่ อ๋อขี้เหนียวโอ้ใช่เลย
ทำความสะอาด
จะสายปลาจะได้มีแต่ปลาจะได้บ่มีเศษหลายเมื่อวานเนี่ยมากวาดลงบักหลายนึงยังวะมันก็ถึงน้ำพัดไปแล้วแหละแต่มันก็ยังมีเศษเล็กเศษน้อยถ้าเฮาบกเคลียร์เมื่อวานนี่มันจะเป็นพวกใบตองใหญ่ด้วยเนาะ
อือฮึ
อันนี้มันเศษน้อยมันถึงน้ำพัดมาอีหลี ไปบัดนี้เมื่อยามตรงบ้านเนาะบอกเคนเนาะ
เป็นรุ่นของในบ้าน
ตรง แม่นตรงโคกเนี่ยได้ครึ่งถังจะปุก สุดๆมาพี่น้องมารุ่นนา บ้านนำกัน โอ้ลม
ลง
อารมณ์หนาวแค่นี้
ไม่อย่างเลยนะบ้าน
บ่มีอย่างบ่
มีอย่างเลย
โอ้ เป็นไปได้หน้าบ้านบ่มีอย่างเบิ่งดู
น้ำมาหลับ
จ้ะ ข้าวเขางามงามเลยเด้อพี่น้องพู นี่นะโอ้ย งามบ่ นี่หน้าบ้านบอกเกนสติ๊กเอสตุ่งแบบนี้เด้อจ้าบัดนี้ ป้านมีแต่หอย โอ้ยแมงอันนั้นบอกเคน โอ้ถ้าปลาน้ำสำเนียมันไหลมันคืนบอกเคนเลย ต้องน้ำแห้งกว่านี้ ตายเนาะ เดี๋ยวจะเอ็ดแบบนี้เลยเอาไม้มาเรียงเลยเพราะว่าปีที่แล้วเราเห็นเลยมันน้ำไหลมันเอาไปอยู่ อืม โอ้ยแมงอีด บ่มีเนาะ บ่มีปลาปลายังบ่ลง หรือมันบ่มีกระโตปลาอยู่หน้าบ้านนี้ <laughs> จ้ะ
ค่อยน้อยให้ผมกินไปด้วย
อันนี้ ไปโซนตะเข่านี่ละ
ปลา
ลมวอยวอย ห่วยบ่
โอ้แม่งดีดีเนี่ย
นั่นแหละเอาไปมกใส่กับปลาแมงอีดหรือ แมงอันนี้นะปลาสติ๊กเอิ้นแมงอีดแมงอีเหนียวอะไรอ่ะ ตักเลยเอาไปให้เป็ด
เป็ด
เอามือให้เป็ดเมื่อกี้นี่ก็เอามาด้วยโอ้ย บ่ได้จับไปแล้ว เมื่อกี้นี่ก็เอามาด้วยจะเอามาแบบทั้งตะกร้านั่นแหละ เอาไปให้เป็ดเลยกินได้เมื่อกี้นี่ นี่นะแมงอีดให้พี่น้องเบิ่งดูนี่พี่เขาว่าแมงอีดแมงอีดมันบอกกิน
กัดเจ็บที่ตายนี่
จับหัวมันเลยนั่นแหละเออ ตักเอาเถอะซะเลย
กัดบางเคน
นี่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  มีสองตัวปักใหญ่สองสามตัวพอแล้ว
หลายตัวอยู่
อืมดิ ดิ สามตัวอ่ะอันนี้ก็เอาไปให้เป็ดบอกเคนยกเว้นแต่หอยจูบหอยหอยเชอรี่ก็เอาไปโลด มันลงเลยเอาไปให้เป็ดเบิดโลด สรุปนาบ้านบ่มีปลายังปลายังบ่มา ต้องน้ำแห้งกว่านี้จ้ะ ได้แต่นาโคกนาดงอะไรนาโคกนาดงอีกสักสองชั่วโมงค่อยไปเบิ่งอีก เพราะว่ามันมีแดดแบบนี้เผื่อปลามันลงเนาะ
เอาแมงอีกให้ใส่ติ๊กนะ
เออแม่อีสักที่สิไปมุกใส่ปลา มาเลือกพี่น้องแบบนี้ คัดปูคัดปลา เสร็จทางนี้ ชุบ
นี่เลย
ทีทีนี้เลยนะ
นี่เลย นะอ๋อ
มีบ่ในนี้
นี่เต็มเลย
เทน้ำพอจงลองจังเหล่งจังหน่อย
ปลายังสดๆอยู่เลย
สุดๆแล้วก็หนาติ๊ก
ปลาเพิ่งลง ปูออกก่อน
ขอไปพี่น้องกระทะปิง
ปูออกก่อน ตัวใหญ่ๆปู <laughs> มีปลาลงปลาปู อืมปู
มันยังบุปู
แม่อย่างดี
หล่นเนาะบอกเห็น
อืม
ซื้อเครื่องมาทำหล่นปู พอหล่นเลยได้นี่สิบกว่าตัวหัวบอล
เอาหล่นเลย
หล่นปูเขาขาดอยู่อย่างเดียวขาดเอ พริกหยวก
<laughs> อืม
บ่มีก็ใส่พริกอันนี้ก็ได้เนาะบอกเห็น
ได้ ได้คือกัน
กะทิมี
อืมนี่ดู มุก
คนเบิ่งอีกรอบก่อนย่านมี
อืม
สัตว์ประหลาด
แบบนี้ อืม นะ
ดิ สดๆเลยจ้ะเพิ่งมาถึง ตอนอยู่ตักขึ้นมาเต็กดีดดองๆเลย
อืม
แต่ว่าปลาเนาะตายไวคืออย่างนี้ อ่ะสตีโอ้สตีสติ๊กแยกปลาคัดปลาก่อนจ้ะสติ๊กว่าสิทำเมนูอย่างยังคิดบ่ได้อยู่เดี๋ยวนี้
หลายครับ
หุงข้าวมือนี้บ่เคนเมนูอย่างดี
นั่นแหละ
เอ็ดปลาจ่อมไว้เนาะบ่เคนเนาะ
เป็นประจำใบดำ
แม่นจ้ะอ่ะสลับโบเอ็ดเมนูสู่พี่น้องเบิ่งดอกสติ๊กคิดได้แล้วสติ๊กสิเอ็ดปลาจ่อมแค่ เลือกเอาขี้เหงื่อออกก็เอ็ดได้เบิดจ้ะเพราะว่าในนี้หันหลักๆก็มีแต่พวกปลาขาว
ใช่ตัวงามๆนั้นเลย
กับปลาอีด นี่ดิ ดิถ้ามีปลาอื่นปนกันนิดๆหน่อยๆก็สิค่อยคัดออกนี่ดิปลาโคน้อยแบบนี้เอาไปปล่อยให้นายเนาะ
อืม ไปปล่อยไว้ก่อน
มันยังน้อยเฮง
มี
แมงอีดแมงอีด
แมงอีเนี่ยแมงอี
แมงอีดหรือแมงอีเหนียวนี่ดิ
ตัวใหญ่ๆมันคือ
อืม แกงมก แมงปอ
มันคือแมงปอเด้อพี่น้อง
มันใหญ่ขึ้นมามันก็คือแมงปอ
พากันเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ยสวยขนาดเลย
ได้ถ้วยหรือซามบักใหญ่เลยเนาะ
ชามใหญ่เลยเลยอะ
สติ๊กสีเอ็ดปลาจ่อมด้วยจ้ะพวกปลาน้อยนี่มันมีปลาอีดกับปลาขาวน้อยเนาะ
ประจำไว้
ปลาซิวโบมีสามารถจะเป็นปลาขาวน้อยนะบอกกินเนาะ
แม่บ้านเราปลาขาน้อยสลาย
นี่ดิ เจ้าติ๊กสิคันเอ็ดปลาจ่อมส่วนนี่พวกเป็นพวกปลาเสื่อมปลาซีแยงน้อยปลาขาวใหญ่ แมงอีดสติ๊กสิมกโม่เนี่ยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนี่เมนูเช้านี้แหละ
<laughs> เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งอีกเนาะ
จ้า
ว่าซีลงให้เราอีกก็บอกแต่เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า